มีหลายคนทักมาถามว่าเราสองคนหายไปไหนนะครับไม่ลงคลิปเลย วันนี้เราสองคนก็จะมาบอกเหตุผลนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าเราหายไปไหนกันมา แต่ก่อนอื่นเนี่ยช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนก่อนนะครับ ได้ไหมครับ
ได้ครับ
พ่อไม่ได้พูดกับลูกครับพ่อพูดกับคนดูครับผม
เอ้า
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Blue Shop ถ้าใครอยากจะได้รหัส Blox Fruits เผ่าไซบอร์ก วี สี่ สุดคุ้ม ในงบแค่ เก้าสิบเก้า บาท ที่สุ่มแล้วได้รหัสแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น ไอ ดี นี้เองก็ได้เป็นเผ่าไซบอร์ก วี สี่ แถมมีหมัดใหม่แล้วก็ดาบสมอด้วยนะ และร้าน Blue Shop เนี่ยเขาก็เป็นร้านขายรหัส Blox Fruits ราคาถูกนะครับ เพราะว่าขายแต่รหัส Blox Fruits ล้วนๆเลย มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรหัสหมัด God รหัสผลช้าง ไอ ดี หมัดใหม่ดาบสมอใหม่ก็มีขายนะครับ แถมยังมีบริการรับฟาร์มแล้วก็รับกด game pass ด้วย ใครที่สนใจเนี่ยสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากเอาล่ะสวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits กับลูกชาย เออ หายไปนานมาก ก็ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาประมาณ เก้า วันนะครับ ตรงกับช่วงหยุดยาวปีใหม่พอดีเลย หลายๆคนก็น่าจะคิดถึงนะครับ เพราะว่ามีคนทักมาตามด้วย ว่าทำไมพี่ไม่ลงคลิปเลย บางคนก็คอมเมนต์ตามใต้คลิปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเหตุผลที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับปีใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ปีใหม่ก็ไปเที่ยวนะครับ น้องรีบอร์นก็มีกิจกรรมของตัวเองนะครับ ส่วนพ่อก็ออกไปเที่ยวบ้าง ดูพลุดูอะไรอย่างงี้นะ ตามปกตินะครับ แล้วก็มีส่งของขวัญให้น้องรีบอร์นด้วยนะของขวัญปีใหม่นะครับ หวังว่าลูกจะชอบนะครับ รวมถึงลูกชายคนเล็กของพี่นะครับ น้องเลออนก็ได้ของเล่นสุดน่ารักไปเล่นใหญ่เลย หวังว่าพี่กับน้องจะไม่แย่งกันเล่นนะ แต่ว่าเหตุผลจริงๆที่เราไม่ได้ลงคลิปนะครับ นั่นก็เพราะว่าเราเสียใจนะครับ อ่าฟังไม่ผิดเสียใจจริงๆ คือแบบเกือบจะเลิกเล่น Blox Fruits อะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากการที่เราเปิด stream ในวันนั้นนะ ซึ่งก็ผ่านมาประมาณ เจ็ด วันละ คือพี่กับน้องรีบอร์นนะครับตกลงกันว่าเราจะมา stream ทำ quest ล่าฉลาม ยี่สิบ ตัวกับคนดูนะครับ เพื่อที่จะผ่าน quest ช่างต่อเรือ วันนั้นเราก็ตกลงกันอย่างดีนะครับว่าเราจะมาเล่นกับคนดู แต่น้องรีบอร์นวันนั้นก็เหมือนจะงอนๆพ่อเรื่องอะไรไม่รู้แหละแต่เป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากนะครับ ซึ่งพี่กับลูกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนดูบางคนที่นิสัยแย่มากอะเข้ามาคอมเมนต์ด่าแล้วก็มีการเกรียนนะครับ ซึ่งน้องรีบอร์นอ่านแล้วเขาก็รู้สึกหงุดหงิดนะ แต่น้องรีบอร์นก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ซึ่งเขามาบอกกับพี่ตอนหลังว่าเขารู้สึกหงุดหงิดคนพวกนี้มากๆ นิสัยไม่ดีเลย น้องรีบอร์นก็เลยเผลอพูดออกไปนะครับว่าไม่อยากเล่นกับคนดูแล้ว ทีนี้ก็โวยวายกันใหญ่เลยครับว่าทำไมน้องรีบอร์นถึงพูดแบบนั้นออกมา อุตส่าห์ติดตามอุตส่าห์ชื่นชอบทำให้คนดูทั้งหมดเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะครับที่น้องรีบอร์นพูดแบบนั้นออกมา หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับพี่ก็เลยปิด stream ซะเลย แล้วก็มานั่งคุยกับลูกนะครับว่าทำไมลูกถึงพูดแบบนั้นออกไป ซึ่งเขาก็มาบอกกับพ่อนะครับว่าเขาไม่ได้หมายถึงคนดูทั้งหมด เขาแค่จะหมายถึงคนดูที่ชอบด่านะครับแล้วก็ชอบทำนิสัยเกรียนเข้ามาเล่นแล้วก็กวนคนอื่นอะไรเงี้ยเขาไม่อยากเจอไม่อยากเล่นด้วย แต่ก็นั่นแหละครับพูดไปแล้วมันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับซึ่งคนดูหลายๆคนวันนั้นก็เข้าใจผิดไปเลย และในฐานะพ่อของน้องนะครับพี่ก็ต้องขอโทษน้องๆหลายๆคนในวันนั้นด้วยที่มานั่งรอเล่นด้วยแต่ไม่ได้เล่นนะ หลายๆคนอาจจะผิดหวังกับคำพูดน้องรีบอร์นในวันนั้นนะครับซึ่งพี่ก็ต้องขอยืนยันว่าน้องรีบอร์นก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเองไม่แพ้กัน ถ้าถามว่าลูกพี่เสียใจแค่ไหนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าหนักอยู่สำหรับเด็กน้อยคนนี้ก็ถึงกับร้องไห้เลยอ่ะก็เดี๋ยวมีคลิปเสียงให้ฟังด้วยนะครับวันนั้นถึงจะลง stream ไปแล้วแต่ว่าโปรแกรมอัดหน้าจอยังเปิดอยู่นะยังไงในฐานะพ่อก็ต้องขอโทษแทนน้องด้วยนะครับตัวพี่เองก็รู้สึกแย่เหมือนกันจนรู้สึกว่า อยากจะชวนลูกไปเล่น Minecraft ดีกว่า เพราะว่า Blox Fruits เนี่ยมันเถื่อนเหลือเกิน แต่ก็ไม่ได้นะครับ น้องรีบอร์นเขาชอบเล่น Blox Fruits มากๆ ก็เลยต้องยอมลูกนะครับพ่ออยู่ข้างลูกเสมอโอเคครับไม่ต้องร้องแล้วไงพ่อก็รักลูกเหมือนเดิม เล่นกับลูกเหมือนเดิมมาแหละ
ครับ
เพราะที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นแหละพ่อยังอยากเล่น Minecraft กับรีบอร์นอยู่เลยครับ ไม่ต้องร้องแล้วนะ เดี๋ยวพ่อกำลังโหลด map Minecraft มาเล่นเนี่ยอยากเล่นกับพ่อไหม
อยากครับ
โอเคไม่ร้องไม่ร้องเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนถือว่าเราผิดเองแหละที่เราเผลอพูดแบบนั้นออกไป
นอนพื้นได้ไหมครับ
นอนเป็นเพื่อน
ครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพ่อนอนเป็นเพื่อนพ่ออยู่จนลูกหลับเลยวันนั้นพ่อก็อยู่จนลูกหลับนี่
ครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องเงียบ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 เก็บไว้ก่อนความเสียใจอ่ะมีแต่ต้องเก็บไว้เป็นบทเรียนเท่านั้นแล้วพอลูกทำมันแล้วมันผ่านไปแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่โอเคนอนนอนนอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นเกมด้วยกันใหม่แล้วก็ไม่ร้องแล้วนะ
ครับพ่อ
โอเคเงียบก่อนอึ๊บ
เงียบแล้วครับ
นี่มาคุยเรื่องนี้ดีกว่า ด็อกเตอร์สโตนตอนที่สองร้อยแปดพออ่านไปจนถึงที่มันออกทำเรือออกทะเลกันใช่ไหมแล้วมันก็ไปเจอชนเผ่าอะไรไม่รู้แค่นั้นเองพ่อไม่ได้อ่านต่อก็ประมาณนี้แหละครับเสียงความเสียใจของเด็กคนนึงปกติน้องรีบอร์นเป็นเด็กที่ค่อนข้างร่าเริงเข้มแข็งนะครับแล้วก็ไม่ร้องไห้ง่ายๆนะแต่ครั้งนี้เขารู้สึกว่าเขาทำผิดพลาดจริงๆนะครับเขาก็เลยร้องไห้ออกมานั่นเองพี่ก็ปลอบลูกนะครับแล้วก็ทำให้เขากลับมาร่าเริงได้เหมือนเดิมตอนแรกก็กะจะเลิกเล่น Blox Fruits ไปเลยนะครับรู้สึกหงุดหงิดกับไอ้พวกเด็กพวกนั้นมากเลยแต่ว่าพอเช้ามาน้องรีบอร์นก็โทรมาชวนเล่น Blox Fruits อีกแล้วครับบอกว่าอยากจะพาพ่อเนี่ยไปฟาร์มของเพราะว่า ไอ ดี พี่เองก็ยังไม่มีดาบใหม่ครับดาบคิซึเนะหน้ากากคิซึเนะอะไรเงี้ยเขาก็ชวนออกมาฟาร์มทำให้พี่สบายใจมากขึ้นนะครับที่เห็นลูกชายกลับมาร่าเริงอีกครั้งและนี่ก็คือเหตุผลหลักๆนะครับที่เราไม่ได้ทำคลิปกันเลยตลอดเก้าวันที่ผ่านมาแต่จริงๆเหตุผลรองก็คือเที่ยวปีใหม่ด้วยนะครับพักผ่อนหย่อนใจตามประสามนุษย์ทั่วไปนะก็เดี๋ยวเราพักเรื่องเศร้าไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเพราะเราจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันเหมือนเดิมเลยน้องรีบอร์นก็โอเคขึ้นมากๆนะครับหลังจากที่ได้ของขวัญปีใหม่จากพ่อนะครับได้หยุดปีใหม่พักผ่อนในวันปีใหม่หยุดยาวนี้ก็ทำให้เขาสดชื่นขึ้นมาแล้วถามว่าสดชื่นแค่ไหนทุกคนก็ลองไปดูกันเอาเองแล้วกัน
ชิปปี้ชิปปี้ชัปปะชัปปะดูบีดูบีดาบาดาบามาจิโกบิดูบีดูบีบูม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 ชิปปี้ชิปปี้ชัปปะชัปปะดูบีดูบีดาบาดาบามาจิโกบิดูบีดูบีบูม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 
อืมเป็นไงเพลงออกเรือเพลงใหม่ของพวกเราเพลงวันพีซเราไม่ใช้แล้วเราใช้เพลงนี้ละ
ป่าไผ่ในเมื่ออดีตมีชะตาน้อยใหญ่
อื้อหือ
เจ้าป่าก็คือช้างพายกลายมาเป็นช้างทรง
เอ้ย
ช้างทรงพระนเรศวรพระชัยยานุภาพศัตรูสิโรบาคุณว่าละมีเกียงไก่จากการกลัวช้างน้อยมาเป็นพญาช้างพายก่อปูแผ่นดินไทยจากพงศาวดี
ช้างช้างช้างการกล้วยช้างช้างเชี่ยวชาญศึก
ช้าง ช้างช้างเที่ยวช้าง
ลบทับปราบศัตรูไม่หวั่นเกรงผู้ใด
จะถูกไม่วันเก่งผู้ใด
ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้อารมณ์ดีมากเลย พร้อมที่จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมของเราดูกันต่อแล้วครับ แต่ยังไงซะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องรีบอร์นหน่อยเด้อ และก็ภายในคลิปนี้นะครับ น้องรีบอร์นเขามีกิจกรรมมาแจกผลถาวรกันด้วยนะครับผมเป็นผล T-Rex นะ ยังไงก็ใครดูคลิปจบก็อาจจะได้ผลนี้ไปนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยแล้วกันวันนี้บ่นมาเยอะแล้ว คิดถึงไงไม่ได้เจอนาน โอ้โห สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ แหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ คนที่ไหนเนี่ย เป็นไงครับ ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาสนุกไหมครับ
ครับ สนุกครับ
แล้วของขวัญปีใหม่ที่พ่อซื้อให้ลูกกับน้องนี่เป็นไงบ้างครับ ชอบไหมครับ
ชอบครับ โดยเฉพาะของน้อง
ของน้องนี่คือดีเลยเหรอ
ครับ ผมขโมยมาเล่นครับตอนเนี้ย
คือแย่งของเล่นน้องเลย
ครับ
โอ้โห แต่ต้องบอกเลยว่าเราสองคนนี่ห่างหายจาก Blox Fruits ไปหลายวันเลยนะครับ คือไม่ได้เล่นด้วยกันหลายวันเลย คิดถึงพ่อไหมเนี่ย
คิดถึงครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องรีบอร์นหวัดดีท่านผู้ชมหน่อยครับผม
เอาละครับ กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits กับลูกชายนะครับมาห่างหายกันไปนานเลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่วงปีใหม่ของน้องๆท่านผู้ชมของเราหวังว่าจะสนุกกันทุกคนนะครับ พี่กับน้องรีบอร์นก็มีปีใหม่ของตัวเองนะครับผมแต่หลังจากที่เราไปฉลองปีใหม่กันแล้วเนี่ยเราก็กลับมาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันอีกครั้งนึงจาก อี พี ก่อนนะครับที่เราบอกว่าเราสองคนจะไปทำ skill ซ่อมเรือใช่ไหมเป็นช่างต่อเรือถูกไหมครับ
ครับ
และไอ้ช่างต่อเรือนี่มันมีความสำคัญไหมลูกกับการเล่น Blox Fruits เนี่ย
มีครับ ถ้าเราไม่มี skill ซ่อมเรือระหว่างล่าเรวิทันนี่คือเรือคุณแตกหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ครับ ผมแนะนำว่าทำนะครับ แต่ว่าถ้าทำแล้วเนี่ยต้อง up skill ด้วยไหมด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่มีประโยชน์เลย
อื
Okay.
มก็คือต้องมีเลยใช่ไหม skill เนี้ย
ครับ
ก็หลังจากที่เรา stream วันนั้นว่าจะทำกับคนดูแต่ว่าเราแบบมีปัญหากันนิดหน่อยเนาะ
ครับผม
เราก็เลยไปแอบทำกันมาเองเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พี่ก็ทำ quest ล่าฉลามครบยี่สิบตัวแล้วก็ส่ง quest ไปเรียบร้อยแล้วแถมยังมีท่อนไม้อยู่ในกระเป๋าด้วยรีบอร์นมีหรือเปล่า
มีครับ skill ผมจะครบแล้วครับพ่อผมขาด value อีกนิดเดียว
วาลูคืออะไรครับพ่อยังไม่ไม่ถึงเลยอ่ะมันคืออะไร
ก็คือพ่อต้องฆ่าพวก sea event ครับผมพ่อถึงจะได้ value ครับ
พวกเรือผีเงี้ยหรอ
ครับผม แล้วเมื่อตอนที่ผมกลับบ้านมาผมสุ่มได้ผลผลนี้ครับ
เฮ้ยทำไมดวงดีจังเลยอ่ะ
แล้วพอผมพอผมกลับมาเล่น Blox Fruits อีกอะผมก็สุ่มได้สปิริตเลยครับพ่อเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อ
อ๋อเออว่าน้องรีบอร์นเปลี่ยนชื่อนะครับอะไรเนี่ยจูจูจูทีวีอะไรเนี่ยนี่ไปเอาชื่อใครมาตั้งหรือเปล่าครับ
ชื่อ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 คนใน TikTok ครับผมผมเห็นเขาดวงดีผมก็เลยขโมยดวงเข้ามาครับ
อ๋อมีเทคนิคการเปลี่ยนชื่อเพื่อรับดวงด้วยเหรอ
ครับผมแก้ชง
อ๋อแก้ชงด้วยโอ้ตัวแค่นี้รู้จักแก้ชงพาพ่อไปซ่อมเรือหน่อยครับอยากซ่อมอยากซ่อม
ได้ครับพ่อแต่ว่าขับเรือไปได้ไหมครับ ผมเสียดายผล control ครับ มันจะ rework แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ control จะ rework เหรอเอาจริงเหรอเนี่ย
ครับพ่อ ครับ
เฮ้ยพ่อมีบอกว่าเวลามีผลแล้วจะ rework เราต้องดองไว้ใช่ปะ
ครับมังกรจะ rework ด้วยครับพ่อ
มังกรจะ rework เอ้ยพ่อมีมังกรอันนึงพ่อเก็บไว้นานแล้วอันเนี้ยส่วน control นี่เอ่ออันไหนวะเฮ้ย control พ่อไม่มีเหรอเออว่าพ่อไม่มี control วารีบอน
จริงเหรอครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพ่อไปทำคลิปสุ่มผลต่อเนื่องสามวันสามคืนเดี๋ยวมันก็ได้เองแต่ว่าตอนนี้เราไป ซ่อมเรือก่อนดีกว่า
ได้ฮะ
นำไปเลยครับตัวเล็ก
เอ้าอันนี้บูลลี่ป่ะครับ
ไม่ได้บูลลี่ครับลูกกับตัวเล็ก
โอ้โหทุกคนดูสิครับเขาบูลลี่นะครับ
ไม่ได้บูลลี่ครับลูกตัวเตี้ยดูดิพ่อสูงกว่านิดนึงเพราะว่าทรงผมพ่อมันแหลม
เปล่าครับพ่อแค่หัวใหญ่เฉยๆครับ
<laughs> หัวใหญ่
ระบบสุริยะ solar system
อืม
รายเรียงเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ระบบสุริยะ
เฮ้ย
solar system
เฮ้ย
รายเรียงเต็มไปด้วยดาวเคราะห์
เฮ้ย
ดาวเคราะห์น้อยลอยรวมดาวหางช้างช้างเผือกอุกกาบาตเกิดขึ้นมาพร้อมกันแปดปีดวงอาทิตย์นั้นเป็นศูนย์กลาง ผมจำได้แค่นี้ครับเพราะเพลงมันเก่าแล้วครับ
โอ้โหเพลงเก่าด้วยว่าแต่ช่วงนี้เสื้อของน้องรีบอร์นขายดีหรือเปล่าครับ
ขายดีครับแต่ผมขายในกลุ่มแต่ว่าผมไม่รู้วิธีเอา Robux ออกมาครับ
ที่บอกว่าขายดีนี่ขายไม่แพงด้วยนะเห็นว่าขายตัวเท่าไหร่นะครับ
ขายตัวประมาณประมาณสามสามถึงสิบ Robux ครับพ่อ
โอ้มีหลายราคาด้วยมีหลายแบบ
ครับผม
แอบอุดหนุนลูกมาตัวหนึ่งอ่ะดูดูดูไอ้ต้องถอดผ้าคลุมว่ะมันบดบังเสื้อสุดสวยของเราได้ไงนี่ครับผมเป็นไงเป็นไงงดงามนะครับเป็นไงพ่อซื้อของลูกมาใส่พ่ออุดหนุนลูกครับบอกแล้วพ่อสนับสนุนลูก support ลูกทุกอย่างขนาดมีเด็กเกรียนมาด่าลูกพ่อยังนั่งอยู่ข้างลูกเลยคอยปลอบใจรักพ่อไหมครับ
ครับ
ครับโอเคเราไปดูระบบซ่อมเรือเดี๋ยวไหนแนะนำหน่อยสิต้องทำไงบ้างเนี่ยไอ้ระบบซ่อมเรือเนี่ย
พ่อต้องฟาร์ม skill ซ่อมเรือครับฟาร์มเลเวลครับจนถึงยี่สิบห้าครับมันจะปลดล็อกทุก skill ครับแล้วพ่อก็ต้องจ่ายจ่ายจ่ายเงินม่วงพร้อมกับ value ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ปลดล็อก skill ครับแล้วก็
อ๋อ
up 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 ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อก็คือเราต้องเก็บเลเวลการซ่อมเรือด้วยเหรอ
Okay.
ครับ
และไอ้ค่า valor นี่มันหายังไงครับลูก
ก็หาจากการที่เราตีพวกบอสฉลามหรือว่าฉลามหรือเจ้าทะเลอะไรครับหรือว่าเลเวนทานก็ได้
อ๋อโอเคโอเคเอ้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไงข้างหลังเนี่ยมีมนุษย์เงือกมาน่ะจัดการเลยไหมเรือผีด้วยเอาปะ
ปล่อยปล่อยปล่อยให้มันยิงสักนัดสองนัดครับ
อ๋อคือเราจะรีวิวการซ่อมเรือถูกไหม
ครับ
ไหนครับซ่อมเลยครับซ่อมเลยครับโชว์ skill ทักษะหน่อยครับไหนไหนไหนพ่อเดี๋ยวพ่อลงไปดู
นี่ครับ
เฮ้ยโอ้โหต่อกันสดๆอย่างนี้เลยแล้วดูเลือดเพิ่มแล้วดูเลือดเพิ่มเอ๊ะทำไมเลือดลดวะ
ฉลามครับพ่อ
โอ้โหไอ้พวกนี้เออไอ้พวกฉลามน้อยมันมากัดเรือเราได้ไงเออเรียบร้อยนี่ไงรีบอนได้หนึ่งร้อย valor นี่ไง
โอ้ย
โอ้ยอย่างนี้ก็หาไม่ยากอะดิ valor ตอนนี้พ่ออยู่ที่เลเวลหนึ่งครับพ่ออยากไปเลเวลสองนี่ต้องทำไง
พ่อต้อง up เรือเรื่อยๆครับซ่อมเรือเรื่อยๆครับพ่อต้องซ่อมเรือเรื่อยๆ
เอาหรอไม่รู้โอ้ฮึบ เฮ้ยเอาว่าตอกสดๆเลือดเพิ่มมาสิบอ่ะดูดิบนจออ่ะเห็นไหมโอ้ยแจ๋วจัดแล้วเลเวลขึ้นด้วยดูดิเลเวลสามแล้วโอ้โหมันง่ายอย่างนี้เลยเนาะ
ถ้าพ่อเลเวลสักประมาณสิบห้าขึ้นไปคือมันไม่ง่ายแล้วครับ
อ๋อก็คือยิ่งเลเวลเยอะยิ่งยิ่งขึ้นยากเงี้ยหรอ
ครับ
เราต้องซ่อมให้ถึงเวลอะไรครับเนี่ย
ยี่สิบห้าครับ
ยาวเลยดิเดี๋ยวขออนุญาตซ่อมให้เต็มหลอดครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเลเวลเราจะได้ที่เท่าไหร่ ตอนนี้เลเวลสิบสองครับผมนี่ถ้าพ่อมีไม้เยอะกว่านี้นะป่านนี้ทะลุสิบห้าไปแล้วตอนนี้เราสามารถกดอัพได้แล้วใช่ไหมครับลูก
ครับพ่อ
นี่ไงใช้ valor ห้าร้อยเงินม่วงอีก หนึ่งพัน กดซื้ออ๋อนี่ไงขั้นสอง plank อะไรเนี่ยมันเพิ่มอัตราการได้รับไม้ขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก สามสิบ แล้วก็ได้รับไม้คูณสองด้วยอ๋อพอเราอัพแล้วเราจะฟาร์มไม้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็โอ้โห valor พ่อหายไปร้อยหนึ่งมาไม่พอรีบอลเดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อไปหาแบบลูกรอนี่แหละอย่าดื้อนะครับ
ครับ
โหพ่อออกมาล่าแต้มแล้วเจอเกาะลับว่าลูกชายงั้นเดี๋ยวพ่อดูแป๊บนึงนะครับว่ามีผลอะไรขายบ้างนะ
ครับผม
ถ้าเจอผลแจ่มๆเดี๋ยวพ่อเรียกลูกว่าแต่ไอตัวขายผลมันอยู่ไหนวะเนี่ย
พ่อครับผมมีกิจกรรมอยากมาแจกคนดูหน่อยอะครับ
กิจกรรมอะไรครับลูก
กิจกรรมแจกผลทีเล็กถาวรครับ
เฮ้ยจริงเหรอพ่อพ่อร่วมได้ไหมพ่อร่วมกิจกรรมได้ไหม
ไม่ได้ครับมันของคนดูครับ
อ้าวแล้วพ่อก็อดเลยอย่างเงี้ยเอาแล้วลูกจะแจกยังไงครับ
ครับ ก็คือให้ทุกคนคอมเมนต์อวยพรปีใหม่ และถ้าคนไหนอวยพรดีที่สุด แล้วก็มีคนกดไลค์มากที่สุด คนนั้นจะได้ผลทีเล็กไปครับ
โอ้แจกง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
แล้วลูกมีตังค์ซื้อผลให้เขาเหรอครับ
ผมมี Robux จากการขายเสื้ออยู่ครับพ่อ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
โอ้โหแต่ Robux มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอมันพอเหรอครับ
ก็ Robux มันไม่พอหรอกครับ แต่ว่าผมมีเงินเก็บจากกระปุกออมสินนิดหน่อยครับ
โอ้โหเอามาแจกเนี่ยนะ
ครับ
เอ้ยดีว่ะเอางี้แล้วกันลูกเอา Robux ของลูกเดี๋ยวพ่อเติมเพิ่มให้แล้วก็เอาไปแจกคนดูดีไหมครับไม่ต้องใช้เงินในกระปุกออมสินโอเคนะ
ครับ
โอเคถือว่าพ่อร่วมกิจกรรมนี้ด้วยแต่พ่อแบบร่วมแจกแล้วกันโหน้องรีบอลอุตส่าห์มีกิจกรรมมาให้ช่องเราอ่ะยังไงก็อย่าลืมนะครับใครคอมเมนต์อวยพรปีใหม่กันที่แบบถูกใจมากที่สุดมีคนแบบกดไลค์มากที่สุดนะครับก็จะรับผลทีเล็กถาวรจากลูกชายพี่ไปเลยนะโอ้โหดีมากเลยอันนี้โอ้โหพอดีเลยมาลุ้นกันว่าไอหมอนี่มันขายอะไรบ้างถ้ามีคิซึเนะนี่ฮาเลยนะรีบอลพ่อได้ของฟรีใช้เลยนะเว้ยเออผลที่ไอหมอนี่ขายก็มีผลไอซ์เออ
หมดแล้วเหรอครับ
ครับเสียเวลานะครับไม่มีอะไรดีๆขายเลยไม่เป็นไรอย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆจากน้องรีบอลนะใครอยากร่วมก็ร่วมนะครับใครไม่ร่วมก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราอัพเพิ่มไปอีกหนึ่งขั้นนะครับกดซื้อไปเลยขั้นนี้จะช่วยทำให้เราอะไรเนี่ยสามารถซ่อมเรือได้จากเพิ่มสิบจะเพิ่มเป็นสิบห้า เอช พี อ๋อคือซ่อมได้แรงขึ้นว่างั้นเถอะ
ครับ
แล้วก็ขั้นต่อไปใช้แต้ม หนึ่งพันแปดร้อย เงินม่วง สองพัน อันนี้ยังไม่อัพแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปล่าวันหลังนี่ก็ถือว่าพ่ออัปเกรดได้พอสมควรนะครับใช้ได้เลย skill ซ่อมเรือพ่อน่าจะซ่อมแรงขึ้นแหละตอนนี้แล้วลูกพอจะมีเทคนิคการหาแผ่นไม้แบบเจ๋งๆวะเพราะว่าวันนั้นพ่อหาเองแล้วพ่อรู้สึกว่าหานานมาก
มีครับพ่อต้องไปที่เกาะกลางก่อนครับ
เกาะกลางอย่างเงี้ยเหรออย่าบอกนะว่าต้นไม้พวกนี้มัน drop อะ
ใช่ครับ
จริงเหรอแล้วพ่อไปตีเกาะอะไรไม่รู้มีอยู่สองต้นวันนั้นอะ
นี่ครับพ่อใช้ skill กวาดไปเลยครับ
โอ้โหแล้วแบบต้นไม้เยอะจัดแต่ตรงนี้เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่ามัน drop ด้วยอ่ะตอนแรกพ่อคิดว่ามัน drop แค่ไอ้ต้นแบบนี้ครับลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไงได้เจ็ดด้วยโอ้โหถือว่าเร็วมากครับเกาะนี้ทีเด็ดจัดเลยตรงนี้พ่อชอบมากมาหอมแก้มทีดิ
เมียว
อ้าว โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้จริงๆเราห่างหาย Blox Fruits ไปหลายวันมากๆนะครับ เนื่องจากเออเขาเรียกว่าอะไรสภาพจิตใจนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้เราโอเคแล้วใช่ไหมลูกเราสองคนกลับมาเต็มที่แล้วนะ
ครับผม
ก็นั่นแหละครับ หลังจากได้ไปพักผ่อนช่วงปีใหม่มานะครับก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นความตั้งใจอะไรนี่กลับมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเลยนะ เอาล่ะก่อนจะจากกันนะครับ เดี๋ยวให้น้องรีบอร์นเนี่ยช่วยอ่าอวยพรปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมของเรานิดนึงครับผม
ได้เลยครับพ่อ ผมมีกลอนครับ
มีกรด้วยเหรอ
ครับ
กรปีใหม่เหรอครับ
กลอนประตูครับพ่อ
เฮ้ยตลกวะเนี่ยไหนครับกรอะไรครับผมจัดมาเลย
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
เฮ้ย
ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยหนา
เฮ้ย
ใครกดซับขอให้รวยทุกเวลา
เฮ้ย
เปิดร้านค้าขอให้เจอแต่ผลดี
เฮ้ย
ใครคอมเมนต์ขอขอบคุณถึงที่สุด
วู้
เล่น Blox Fruits มีแต่เพื่อนแสนสุขี และมีคลิปหนุกๆดูทั้งปี กับช่องนี้ RON B ของพวกเรา
โอ้โห เย้ โอ้ยปรบมือเลยครับผมโอ้โหแต่งเก่งนะเนี่ยเราอะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวขอตัวไปตีโจรก่อนนะครับผมมารีบอร์นจัดให้พวกมันซะหน่อยว่ะไอโจรพวกนี้มันดื้อมันซนเหลือเกินอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมเป็นเด็กดีนะครับเฮ้ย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 แบ่งพ่อด้วยดิโอ้โหแบ่งพ่อด้วยสิครับ
ได้ครับ ผมให้ตัวเดียวนะครับ
โอ้โหนี่คือแบ่งแล้วเหรอ